จากคลิปที่เห็นนะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของคุณไต้ฝุ่นค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ถนนแจ้งวัฒนะขาออก มอเตอร์ไซคันนี้ขับมาด้วยความเร็วปกติเลยไม่เร็วมาก แต่กลับเซล้มไม่เป็นท่าชนเกาะกลางของถนนค่ะ เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงไปฟังคุณไต้ฝุ่นเล่ากันค่ะ
เมื่อวานเนาะเกิดขึ้นตอน 7 โมงครับกำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนครับที่ถนนแจ้งวัฒนะใช้ถนนนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ขวาสุดติดกับเกาะกลางถนนซึ่งเป็น ป้ายรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับขับมาเหมือนในคลิปเลยก็คือแบบเป๋มา เหมือนปาดหน้าเราแต่เราอยู่ห่างเขาพอสมควรครับ แล้วเขาก็ล้ม ลงไปตรงนั้นเราก็ตกใจ จอดรถลงไปดูเขาครับก็เป็นน้องผู้หญิงนะครับในคลิปเป็นผู้หญิงแล้วก็เขา จุกอะเหมือนเขาเจ็บอะครับแล้วก็ถามอะไรก็ยังตอบไม่ได้นะครับแต่น่าจะไม่เป็นไรมากครับน่าจะจุกอยู่ ก็เลย เข้าไป ถามเขาว่าเป็นไงบ้างเขาก็ไม่ตอบนะแล้วก็ยกถามว่าให้ยกมอไซค์ออกไหม กลัวแบบว่าถ้ายกออกเขาจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยมันทับขาอยู่นิดนึงครับแล้วก็ยกขึ้นมาพอดีมีพี่รปภ.บริษัทแถวนั้นแล้วก็มีพี่ตำรวจอยู่ตรงยูเทิร์นข้างหน้าพอดีครับเขาก็เดินมาให้ความช่วยเหลือครับก็ถนนแจ้งวัฒนะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ ทำรถไฟฟ้าครับก็จะมีแบบพื้นผิวจราจรที่ไม่สม่ำเสมอกันจริงๆก็ทั้งเส้นเลยเนาะถ้าไปดูทั้งเส้นแจ้งวัฒนะก็จะเป็นอย่างนี้เกือบหมดเลยครับ
หลังจากที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ได้มีการเผยแพร่คลิปบนโลกออนไลน์ คุณไต้ฝุ่นบอกกับอีจันค่ะว่า คุณพ่อของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมาคอมเมนต์ขอบคุณคุณไต้ฝุ่นค่ะที่ช่วยชีวิตลูกสาวเขาไว้ อีจันนะคะก็เลยได้ทักคุณพ่อไปค่ะว่าตอนนี้เนี่ยน้องอาการเป็นยังไงบ้าง คุณพ่อบอกว่าตอนนี้น้องยังมีอาการผวาอยู่ค่ะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ขากับสะโพกแล้วก็ปากแตกนิดหน่อยค่ะ แต่พอช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ น้องบอกว่ารู้สึกเจ็บที่ต้นคอค่ะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็จะพาน้องไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางรถไฟฟ้านะคะ ก็ได้ออกมารับผิดชอบด้วยค่ะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนของการซ่อมแซมรถค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้ชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ มีการบอกว่าปะแล้วปะอีกถนนแบบนี้เนี่ยมีอีกเยอะมาก แล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์ค่ะ บอกว่าหลุมเดียวกันเลยค่ะ ดีที่มากัน2คนไม่กระโดดแบบนี้ แต่ก็เกือบไม่รอด อยากให้แก้ไขค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นทั้งเส้นเลย ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขแล้วค่ะ
ครับก็มีการแก้ไขทันทีเลยนะครับเพราะว่า พี่ก็ใช้ถนนนี้ตลอดเวลาทุกวัน ก็ออกไปอีกครั้งหนึ่งก็มีละมีมาแก้ไขเอาแผ่นเหล็กมาปิด ครับปิด แล้วก็แก้ไขเสร็จแล้วแต่ก็จริงๆก็ดูก็ยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เนอะเหมือนเป็นการแก้ไขชั่วคราวไม่รู้ว่าจะมีการทำให้ดีกว่านี้ได้หรือเปล่าครับก็คงฝากถึงผู้ใช้ถนนเนอะที่ถนนแจ้งวัฒนะเนอะทั้งเส้นเลยนะครับแจ้งวัฒนะจน ไปถึงมีนบุรีเลยอ่ะจะมีการก่อสร้างตลอดเวลาก็ค่อนข้างอันตรายแล้วก็โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนอะก็เห็นใจนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้ก็ต้องระวังแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนอะไม่ว่าจะเป็น ที่เกี่ยวข้องกับ ทางเนอะถนนหรือที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมา ตัว รถไฟฟ้าครับอันนี้ก็อยากจะให้ร่วมมือกันเนาะในการทำให้ถนนดีเหมือนเดิมจริงๆไม่ได้คาดหวังให้ดีกว่าเดิมนะให้ดีเท่าเดิม
ยังมีถนนอีกหลายเส้นค่ะที่ชำรุดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้งาน เหตุการณ์ในคลิปก็ไม่ใช่อุบัติเหตุครั้งแรกค่ะ แล้วจะต้องเกิดอีกกี่ครั้งกันคะ ถึงจะมีการแก้ไขหรือวิธีป้องกัน หรือจะต้องรอให้มีการสูญเสียมากกว่านี้ก่อน